ได้เผชิญหน้ากัน แล้วหนังก็เฉลยออกมาอีกว่าปืนของคุณตาที่หายไปในตอนนี้ มันก็อยู่ที่มันเดย์เธอได้แอบนำมันออกมา และคนของเคแมนก็รู้ที่ซ่อนของพวกเธอ มันก็เป็นเพราะว่ามันเดย์ที่เป็นคนบอกกับเคแมนเธอร์สเดย์ถามว่าที่เธอทำได้ยังไง พวกเราคือครอบครัวเดียวกันนะ แล้วมันเดย์เนี่ยก็ได้เล็งปืนไปที่เธอร์สเดย์แล้วก็พูดว่าพวกแกไม่ใช่ครอบครัวของฉัน ฉันเป็นลูกคนแรก ส่วนพวกแกน่ะมันก็แค่ส่วนเกิน เธอร์เดย์ก็บอกว่าเธอรู้บ้างไหมว่าพี่น้องของเราตายกันยังไงบ้างซันเดย์ตายในอ้อมแขนของเธอ เวนส์เดย์ตกตึกตาย แล้วฟรายเดย์เนี่ยฆ่าตัวตายเพื่อปกป้องเธอ และเมื่อมันเดย์ได้ฟังที่เธอร์สเดย์พูด มันเดย์ก็เริ่มใจอ่อนแล้วบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนวางแผน เธอเจอแอเดียน แล้วก็มีความรักและหลายอย่างก็เปลี่ยนไป ฉันตกลงกับเคแมนและทุกอย่างมันก็คุมไม่อยู่แล้ว และทั้งคู่เนี่ยก็ได้สู้กัน และในที่สุดเธอร์สเดย์ก็สามารถเอาชนะได้ เพราะขณะที่พวกเธอกำลังแย่งปืนกันอยู่นั้น ปืนก็ได้ลั่นใส่มันเดย์และหลังจากนั้นเธอร์สเดย์เธอก็กลับเข้าไปในงาน และในตอนนั้นเคแมนก็กำลังแถลงเรื่องการจัดการบุตรและฟรายเดย์ก็ได้ปล่อยวิดีโอที่เธอร์สเดย์แอบถ่ายเอาไว้ออกไป ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนในงานเนี่ยรู้ว่าโครงการจัดสรรบุตรที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องโกหก เพราะว่าโครงการจัดสรรบุตรมันก็คือการจับเด็กมาฆ่าทิ้งนั่นเอง เคแมนถึงกับเป็นลมไปเลย เมื่อเธอได้เห็นวิดีโอนั้น และเมื่อเคแมนตั้งสติได้ เคแมนก็ได้ลงจากเวที มากระชากวิกผมของเธอร์สเดย์ออก แล้วเคแมนก็ได้ถามกับเธอร์สเดย์ไปว่าแกทำอะไรลงไป แล้วหลังจากนั้นมันเดย์ก็ได้